สวัสดีครับมาพบกับเราแล้วครับ ในช่องพลายแสบแซดขดเวอร์ครับ
ครับทำไมวันนี้ถึงกระซิบกระซาบครับ
จะแอบถ่ายเพาะครับครับพันวา
โอ้วันนี้ แอบถ่ายพ่อกับธันวานอนใช่ไหมครับ
อืม
ใครด้วย
โอ้โห
ถั่วพูก็นอนด้วย เจ้ากาแฟล่ะ
กาแฟไปไหนอะ
กาแฟ
กาแฟไม่ได้นอน
กาแฟมันจะเสียงดังนะครับนั่น กาแฟมันเห็นเราถ่ายมันเดินมาแล้วครับ นั่นนี่เดี๋ยวธันวาก็ตื่นนั่นน่ะ
เงียบเงียบก่อนครับ
ผมเงียบๆก่อนครับ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ แฟไปก่อน
ไว้กาแฟมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ธันวาจะรู้ตัวก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
ธันวาหรือคุณพ่อจะรู้ตัวก่อน
พันวา
อืม
แล้ว
นั่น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 พวกนี้จะกัดกันนะ อ้าวเจ้าตัวปูตื่นแล้วนะครับ โอ้โอ้ มีกาแฟมากวนเฮ้ยให้มันเลีย เดี๋ยวเราแอบไปดูพ่อดีกว่า
ปิดปิดปิด
เดี๋ยว อย่าเสียงดังนะ เอาไปดูหมูแบรนด์ย่องครับ ย่องไป หมูแบรนด์กลัวน้องจะตื่นนะคะ
มันต้องใส่ด้วยนะ เดี๋ยวจ้าตรงนี้ต้องต้องไม่ใส่รองเท้า
ไม่เป็นไรเอาไป อืมดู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  วันนี้บรรยากาศดีนะคะวันนี้ฝนดินหน่อยๆนะ โอ๊ย สงสัยธันวามันไส้แล้ว ไปดูคุณพ่อ
ฮะ
ขึ้นไปดูคุณพ่อ หลับจริงหรือเปล่า
จุ๊บใช่ไหม
พ่อหลับสบายเกินพ่อพ่อตดเหมือนอาวาหรือเปล่าเมื่อกี้ ฮะ อ่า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 ไปไปพ่อนอนต่อ พ่อไม่สนใจเลยครับนอนต่ออีกแล้วครับ
ทำไมเขา
อืมเดี๋ยวดูธันวาธันวา
ไปดูหน้าธันวา
ธันวานอนเลย โอ้ไม่ต้องไปดูหน้าเดี๋ยวน้องตื่นลูก เดี๋ยวน้องนอนไม่อิ่ม ดูตรงนี้พอ เห็นไหมเมื่อกี้โดนอะไร
โดนอะไรโดนตด
โดนตดธันวาเลยธันวาหมั่นไส้นะคะ ดูสิหนนอนหลับสบายเลย วันนี้บรรยากาศดีใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้ฝนตกรินๆนะคะบรรยากาศดี คุณพ่อก็ยังหลับสบายนะคะเซซี่ไม่สนใจลูกเลยครับ หลับแข่งกันครับ เอาไงว่า ธันวากับพ่อใครจะชนะ
ถ้าใครตื่นเขาว่าทำถ้าตื่น ถ้าใครตื่น ถ้าใครตื่น
เอาถ้าใครตื่นอะไรใครตื่นก่อน
ถ้า ถ้าใครตื่นก่อนคนนั้นแพ้
คนนั้นแพ้
ถ้าใครไม่ตื่น คนนั้นชนะไป
อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าระหว่างพ่อกับน้องธันวาใครจะตื่นก่อนกันนะคะ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะคะ
ชนะ
อ้าวตอนนี้
คุณพ่อชนะ
น้องธันวาตื่นแล้วนะคะเพราะว่าหมูแบรนด์เสียงดัง
ไม่ใช่แม่เปิด
เมื่อกี้นะหมูแบรนด์เสียงดัง
แม่ครับ
ธันวาก็เลยตื่น
พ่อชนะ พ่อแก่พ่อชนะ
เพราะ ไม่สนใจเลยเสียงดังขนาดไหนก็ยังนอนหลับสบายอยู่
พ่อ พ่อชนะ
เพราะชนะเหรอโอ้ไม่น่าเลย ธันวางงเงเลยเห็นไหมนั่นลืม สลืมสลือเลย
ยืนไม่หันมาเลย
ครับ
ท่านว่าแพ้
ธันวาแพ้เพราะใคร
อืมเพราะแม่
เพราะงาเบรนแหละเสียงดังเมื่อกี้
เสียงดังยังไง เพราะเขาทำ
ใจใช่เหรอ
โอ้ โห
อืมนู่น
มาแข็งจ้องตากันเถอะ
นู่นนู่นนู่น ตื่นขึ้นมาก็เล่นดินแล้วนะ
ไม่สนใจเราเลย
ตดเสียงดังมากเลยใช่ไหมตดเสียงยังไง ใช่บ่
ไม่มาตดทำมาไม่ได้
อันนั้นเป็นโทรศัพท์เนี่ย
แม่ลองตดดู เอาว่า
อืม เดี๋ยวเราดูนะคะว่าธันวาจะนอนต่อหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราเงียบเงียบเสียงก่อนเนาะ มาสักพักก่อนนะคะเดี๋ยวให้น้อง
เราจะแข็งช่องตากันก่อน
ดูอาการน้องธันวาก่อนนะครับน้องธันวาเมื่อกี้นอนไม่อิ่มนะคะ หลับลงไปอีกแล้วอ้าวทีนี้งาว่าใครจะลุกก่อนกันทีนี้
ทำไมถ้าทำ ทันมือทันว่า
ไม่ว่าธันวาลุกก่อนพ่อแน่นอนเลย ใช่ไหม
ได้แล้ว
ส่วนพ่อไม่สนใจ
เดี๋ยวพ่อนอนก่อน
พ่อก็ไม่สนใจเลยใครจะเสียงดังเสียงเบาไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
พ่อนอนนอนแล้ว
อ๋อครับดูสิ เสียงดังขนาดไหนก็ไม่สะทกสะท้านนะคะ
โอ้
เพราะว่าสบายเหลือเกินนะคะ
โอ้ โอ้
บรรยากาศดีนะคะ
โอ้ โอ้ไม่
ฝนดินปล่อยๆนะคะโอ้ โอ้นะคะ หลับอีกรอบแล้วนะคะเนี่ย เพราะเมื่อกี้หมูแบรนด์เสียงดังนะคะ เสียงดังทำให้พ่อตื่นไหม
หน่อย
ใครตื่น
ธันวา
วาวาตื่นนะคะ
ธันวาให้พ่ายแพ้ไปดิ
ธันวาไม่ป้ายแพ้ธันวาต่ออีกรอบแล้วไงก็อย่าบอกพ่อสิ ว่าธันวาตื่น อืม ฝนตกอีกแล้วนะคะตอนนี้
กิ้งกิ้ง
เดี๋ยวน้องตื่นเดี๋ยวเราให้น้องนอนพักผ่อนก่อนนะคะ อืม ไหนมาอยากเห็นหน้าไม่ใช่เหรอน่ะเห็นไหมธันวาหันหน้ามาให้ดูแล้วน่ะ
น่าตลกจัง
นอนนอนน้ำลายไหลด้วยเห็นไหมนั่น
ทำไม
นั่นนั่นบอกแล้วอย่าเสียงดัง
เย้ตั้งใจธันวาชนะ เย้ธันวาชนะธันวาชนะ
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังให้น้องนอนอีก เห็นไหมคราบน้ำลายไหลอ่ะ เอาจะนอนต่อไหมครับ
ไม่น่านอนอ่ะ
ธันวากับพ่อนอนแข่งกันนะครับ
ทำไมมันหลับตาอย่างนี้
เออมันยัง ส่งเสียงงายังส่งเสียงเนาะ
มันไม่สน
เพราะว่าได้ยินเสียงอ่ะ อืม เรามาดูนะคะว่าน้องธันวาจะหลับหรือเปล่า หนึ่งสอง สามอย่าเสียงดังเด้อทีนี้เด้อ น้องนอนหลายรอบแล้ว บรรยากาศดีเห็นไหมน้องก็เลยนอนสบายนะคะ รอบนี้ให้น้องนอนนานๆนะคะ เอาหมอนลงมาเกยแล้วลูก เอาเร็ว แทน
ไม่ครับ
ลุกขึ้นเอาหมอน
ไม่ต้อง ไม่ต้องทำต้องการดีเลย
เสียงดังนะ
มันมีแค่หมอนเดียวนะ
นั่นเด้มีตั้งสอง
แล้วขอหมอนหนึ่ง
อืม แต่ตอนนี้หมูแบรนด์ก็ จะหาหมอนมานอนเหมือนกันแล้วนะคะ
ไหน
อ๋อ
จะไม่
นู่นอีกอันหนึ่งเลย อ้าว
เห็นช่องตาแบบหนอนไหม ช่องตาหมอนเลย
อ่ะหมูแบรนด์ก็จะนอน
เอามาห่มมาห่มหน่อยนะ
หืม
มาห่มมาห่ม
เสียงดัง อ่ะเราเราห่มดีกว่าลูกไม่ต้องให้พ่อห่ม ตรงนี้มีพร้อมนะครับมีผ้าห่มด้วย อ้าวอ่ะเอาเชิญเชิญเชิญนอนก่อน นี่คุณพ่อก็ได้ตื่นมาแล้วครับหนาวนะครับ
สบายมากครับ
เอาผ้า
หลับสบายไหมครับ
เอาผ้าห่มไหม
สบายมากครับ
เอาผ้าห่มไหม
เอาครับ
ไม่ได้ว่าห่มของแม่เอามีอันเดียว
เอา
อ่ะงั้นนอนนี่ตรงนี้
เพราะก็ลงมานอนข้างล่างว่ะ
อ่ะลงไป
ที่นอนข้างล่างเหรอ
อ่าตอนนี้หมูแบรนด์ก็จะนอนแข่งกับธันวาต่อนะคะ หลับสบายเลยนะคะ
หนาวหนาวหนาว
<laughs> หนาวหนาว
แม่นอนได้ไหม
นอนเถอะเนาะเอ้ยไม่ใช่ฝนจะสาดบอก
แล้ว นอนแล้ว
โอ้มันนี้ผ้าเพาะน่ะ
น้องที่ทำแบบนี้
ผ้าแดงน่ะ
น้องแข่งจ้องตาแบบนอนไหมเอาแบบนี้ ถ้าใครชนะแล้วก็ คนนั้นเอาเงินไปยี่สิบ
อืม อะไรนะ
ถ้าใครชนะแล้วก็คนนั้นเอาเงินไปยี่สิบต้องเสียเงิน
อาว่าไงจะ ชนะวาวาหรือเปล่า
เอาให้แม่มาแข่งจ้องตาแม่
โอ้แข่งอะไร
แข่งจ้องตา
แข่งจ้องตาอ๋อ
อืมต้องเสียต้อง
มาจ้องผ่านโทรศัพท์เลยมา
ใคร
เอานะครับเราจะจ้องตากัน
แม่
สมมติถ้าถ้าน้องแบรนด์กระพริบตาแสดงว่าแพ้ อ่า เราจ้องตาน้องแบรนด์ไว้ก่อนนะครับมีให้ เอฟ ซี เป็นพยานด้วยอ่ะเริ่มหนึ่งสองสาม ตอนนี้เราแข่งกันอยู่นะฮะ เราดูว่าใครจะกระพริบตาก่อนนะครับ เอาเอาแล้วครับเอาแล้วอ่ากระพริบตา
แม่แม่ต้องไปหักเงินนะ
เอา
ยี่สิบ
น้องแบรนด์แพ้แล้วนะคะน้องแบรนด์เมื่อกี้แพ้แล้ว
หักเงิน
เอารอบที่สองไหมครับเอา เอาใครจะจ้องตาได้นาน
รอบที่สองไม่ต้องการกล้อง
มาต้องเอากล้องด้วยต้องมีพยานด้วยเอา เนี่ยเราจะจ้องตาแข่งกันนะ
แป๊บหนึ่ง
เอา อ่าครับนี่รอบสองนะครับ เอาเอาทำยังไงครับ ใครกระพริบตาก่อนคนนั้นแพ้นะคะ หนึ่งสองเริ่มนะครับ เอา ใครจะจ้องได้นานวันนะครับ ระวังมูฟเลยว้า แพ้อีกแล้วนะครับมูฟแพ้อีกแล้ว
แม่ต้องแม่น่ะต้องให้เหรียญบาทสองบาท
อ่า
ค่าค่าสี่
อ่ะลองจ้องกับพ่อสิอ่ะอ่ะเอาแข่งกับพ่อ
ห้า
พ่อ เอามาแข่งกับ
ต้องถอดแว่นต้องถอดแว่นตา
งา ต้องถอดแว่นตาก่อน
เฮ้ยถอดแว่นตาเหรอเดี๋ยวพ่อจะแอบหลับตา
เออถอดแว่นตาถ้างั้นไม่รู้
S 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 S
นี่เป็น เกมของโมแบรนด์นะคะอ้าว ตาเล็กเจอตาเล็กนะครับโอ้ เอาจ้องเอาใครกระพริบ
เฮ้ย ถ้าใคร ถ้าถ้าใครจะพริบตาหรือหลับตา
ใครกระพริบตาก่อนคนนั้นแพ้
ถ้าถ้า
อย่าเสียงดัง
ถ้า ถ้าใครพริบตาหรือหลับตา คนนั้นแพ้ไป
แพ้เอาเร็วๆอ่ะงา
อืม
อ้าวหนึ่งสองสามเริ่ม พอเปิดตาอย่างอ่ะ
ยัง
โอ้โหหน่อยเอาเร็วๆ
ไอ้ ไอ้ขี้โกง
เนาะ อ้าวจ้องตายังไม่เห็นตาหมุนเลยเอ้า ใครจะกระพริบก่อน อ้าวอย่าอย่าโกงดิเอ้า
โอ้ชนะ
พ่อขี้กังไงเอาไหมเอาไหมพ่อขี้โกง พ่อห้ามห้ามกวนกันเอา ไปจ้องใกล้ๆ เอาเร็วๆทีนี้เอาตั้งใจ หนึ่งสองสามเริ่ม เอาครับระวังพ่อกับลูกครับ
เออพ่อชนะอีกแล้ว
ว่าอย่าเสียงดัง
อาต้องใส่อาต้องใส่แว่นตา
โอ้เอา ไม่ไหวเลยสรุปว่าหมูแบรนด์แพ้ทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะฝากช่องหน่อยครับ
มา ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฝากช่องก่อนครับ
ใส่ใส่ก่อน
โอ้ใส่แว่นตาสู้ โอ้ไม่ยอมแพ้เอาเอาใส่แว่นตาสู้ก็ได้เอา อ๋อ พอมองเห็นไหม
เอาไม่ได้เขาเย็บตา
ใส่แว่นตาก็ยังแพ้นะครับ
เอาไม่ได้เขาเย็บตาเลยเมื่อกี้อ่ะ
อ่ะ
พอเห็นพอเห็น <laughs> ตะโกน
อ่ะฝากช่องพอแล้วพอแล้วครับ
อย่าเพิ่ง
โอ้ยอย่าเพิ่งยังไม่ยอมแพ้นะครับเอา เอาไปจ้องใกล้ๆ
ไม่
เริ่มหรือยังนี่
เริ่มแล้วไง
เอาเริ่ม มองเห็นไหมพ่อ <laughs> ใครกระพริบก่อน
ยังไม่ได้กระพริบเลย
เอ้ยยังไม่ได้กระพริบนะครับรอบสุดท้ายแล้วครับนี่
อ่ะ
เอา
ให้ชนะ
อีฟ้าแพ้เราชนะ
ที่ว่าชนะนะครับอ้าวยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ในช่องพายแสนสั้นคนหนึ่ง
อ่ะฝาก
พ่อฝากไป
ฝากกด subscribe นะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ
ตักเลย
หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก็